สวัสดีครับ ผมชอเกมเมอร์ทุกคนร่วมกับรายการแคสเกมจังทีโอเค ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Contra Operation Galuga นะผม โอเค ซึ่งเป็นตัว demo นะผม ก็ตัวเกมจริงน่าจะออกเดือนหน้าวันที่ สิบสอง นี่แหละนะ แม่งรอคอยนานนะเกมนี้นะ ก็ในที่สุดก็จะได้เล่นสักทีนะผม มา โอเค เห็นตัวเกมแม่งน่าสนใจมาก แม่งกลับเหมือนเล่น Contra เริ่มบุกเบิกนะ โอเค นี่เล่นเป็น story นะผม เล่นเป็นบิลกับแลนส์ก่อน โอเค เราต้องบิมบิลนะผม มา อันนี้ให้เลือก skill ได้ด้วยนะ โอเค ผมก็เล่นนิดหน่อยละ โอเค boost เอ็กซ์ พี หน่อย โอเค ready อารมณ์เกมนี้เหมือนกับเล่น Contra Return อะแต่ไม่ มันไม่ไม่ล็อกเป้าหมายนั่นแหละ <laughs> ใน Contra Return มันจะล็อกเป้าหมาย อันนี้น่าสนใจมาก ก็เลยลองเล่น ตัวเกมก็ยากอยู่นะ ยากพอพอตัวตัวเกมลองเล่นแล้ว แม่งไทยมา โอเค หุบเขาตำนานโอเค cutscene สวยอยู่นะ อุ้ยอะไรขึ้น อันนี้น่าจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่ง ตัวละครอีกตัวหนึ่งนะ โอ้อะไรเนี่ย อุกกาบาต โอ้โห เต็มเต็มเลย โอเค มาถึงรุ่งเช้านะ มานะ โอ้โห
Locking E M D Z coordinates.
หกเดือน
E T A five minutes. Patching signal now.
นี่นะ บิวแลน
Let's review the mission details. As you know, a terrorist... We've confirmed reports they've set up.
โอเค เราจะการเล่นฟอลคอนนะ มา โอ้โห ดู โคตรคลาสสิก เหี้ย อย่างคลาสสิก โอเค แต่มีอย่างนึงมัน dash ได้นะ dash กลาง dash กลางอากาศเหมือนล็อกแมนเลย
Take a moment to practice movement, jumping, and shooting.
โอเค มา
Doyle tells me all Contras can jump a second time in midair or dash horizontally.
โอเค โอ เค ปืนกล
<laughs> Simply incredible.
อันนี้เนี่ยเปลี่ยนปืนได้
You can aim with more precision by holding down aim lock.
แล้วมีปืน power up เหมือนไอ้ ภาคสี่ ถ้าเก็บไอ้อาวุธซ้ำจะได้ จะได้ปืนได้แรงขึ้น โอเค นี้ S นะ กระสุน S นี่กระสุนในตำนานนะผมนี่
We've accessed the weapon delivery network and will be sending frequent supply drops.
หมอบก่อนหมอบ ก่อน เฮ้ย เปลี่ยนก่อน อึ๊บ
Shoot a weapon pod to release its cargo.
เอ้ย นี่มีเกาะ
Experiment with a variety of weapon types.
โอเค ปืน ไฟ ปืนไฟเราไม่เก็บดีกว่า ปืนไฟรู้สึกมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ไหน ได้ได้ยินซาวแท็กนะในตำนานเลย
One moment.
เพลงด่านแรกของภาคแรกนี่ว่ะ แต่เป็นแบบรีมิก โอเค นี่นะ มันจะได้ power up นะ สองอัน โอเค เยี่ยม
Our chopper's taking enemy fire.
โอเคแลนมา
It's going down!
อุ้ยอุ้ยคอปเตอร์ตก อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดช
That's strike one.
It's all three by my count.
โอเคไป
You can hold a primary and secondary weapon. Swap between them strategically.
โอเคอึ๊บ อุ้ย โอเค นี่เล่นโหมดแบบไอเป็นเลือดนะ โอเค เลเซอร์ โห เลเซอร์แม่งโหด อือผ่าน เยี่ยม อ้ว หืม ตึ๊ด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  เดี๋ยวน่าจะมี ไอเพลงแบบสามารถเอาอันเก่ามา มารีมิกได้อะอันนั้นมันได้อารมณ์สุดๆอะ เฮ้ย ล็อกความหมายเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เลือดแดง อันนี้มีวันมี one shot ด้วยนะ เหมือนใน original อะ แต่มันจะโหดเกินไป โอ เค พอเราตายปุ๊บปืนจะหายนะ
Our weapons have a secret overload function.
ปืนที่เราเก็บ มา
You can sacrifice your active weapon for a powerful attack or strategic effect.
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเออ โอเค เยี่ยม นี่ห้าแฉกแล้ว กระสุนห้าแฉก กระสุน S
Try the overload function now.
อุ๊ย เกือบโดน หัว
I'll send a replacement weapon immediately.
เฮ้ย ฟุบ เฮ้ย
If I may.
หมอบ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  เอื้อ อ๋อ อันนี้ให้กด L
Don't forget.
เพื่อชาร์จอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนปืน
If I may.
ยังไงวะ ให้กด แอล ที อ่ะ
One moment.
เดี๋ยว แอล ที อยู่ไหนวะเดี๋ยว ปรับก่อน
Don't forget.
ปรับแล้วกัน
Henriksen here.
อ๋อโอเคชาร์จ โอเค ไม่ต้องมีอาวุธก่อนนะ เดี๋ยวปรับกลับก่อน โอเคไม่งงตั้งนานเนี่ย เพิ่งเล่นเพิ่งเพิ่งเล่นตอนนี้ โอเคปืนไล่ตามนะผม เยี่ยม โอเค อันนี้อะไรวะเนี่ย
I should have known Contra had arrived when the entire jungle caught fire.
อันนี้พวกเราเหรอคุณยนต์ โอเค
It's been a while.
เรากระโดดสองต่อได้เลยนะ
What are you doing here?
We're here to save your ass.
เฮ้ย
If the E M C was gonna stick its nose in this operation, they could have at least have sent a small army.
ฮึบ ฮึบแด ช แดช
Looks like the small army couldn't handle it,
แดชเป็นล็อกแมนเลย
so here we are.
<laughs>
เฮ้ย
I suppose so. At any rate, stay alert.
เดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บ ปืน L
These guys aren't messing around.
ไม่เอาไม่ เอา
What's the sitrep, Ironside? Where are your guys?
เดี๋ยวรอปืน H เนี่ย
I lost contact while running advanced recon.
โอเคเยี่ยมสอง เท่า
Probably signal jammers or something.
เออ นี่แรง ขึ้นเยี่ยมโอ้โห
I'm not worried.
นี่
Put that in your
มาเลย เยี่ยม
I'll keep in touch, just in case things get too hot for you Contra.
อัพอัพเลย หมอบก่อนหมอบก่อนเยี่ยม
I heard Stanley's update.
ไปต่อ
Let him worry about the G X Army. You two focus on finding the enemy base.
เฮ้ยแดช ฮุ
Roger that.
หมอบก่อนหมอบก่อนเนี่ยอันตรายยากอยู่ เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ย มีอะไรอุ้ยของ โอเคเอานี้แหละ โอเคบอสแล้ว
Knock, knock.
บอส บอสที่คุ้นตาคุ้นหน้าคุ้นตานะผมโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปเยี่ยม เฮ้ยมียันเหรอโอ้โหมีอันหนึ่ง จัดการก่อน ไปยิงยิงยิงดีมันไล่ตามจรวดไล่ตามอยู่ โอ้เยี่ยมเฮ้ยอะไรต่อ หุย โอ้โหกำแพง โหเดี๋ยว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 โอ้ย ปืนหายเลย อ้ว เก็บปืนเลเซอร์ ไปเหยียบไปเลย อันนี้เหมือนกับไอ้บอสดาบสองนี่ว่ะ ใน original นะ ในเกมตลับ เยี่ยม โอเคมีการเกาะเลยนะ <laughs> เกาะด้วย เกาะเหมือนภาคสี่อ่ะ เฮ้ยระวังคุณอันนี้มันดาดสาบด้วยว่ะ ดาดน้ำตก เอื้อ เฮ้ย ไปก่อนเอื้อ มาแยกก่อนแยกเอ้ยระวังก้อนหินระวังก้อนหินเดี๋ยวปืนหาย โอ้ยอันนี้ก็ จัดการนี่ก่อนอุ้ยแดช แดช เอื้อโอ้โห ปืนกูหายปืนเอสหาย ขอบคุณ เก็บเลเซอร์กัน อื้อ โอเคตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ยากอยู่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตรงนี้ โอ้เอ็นนี่ก็จะยิงมา เอ้ยไอ้ก้อนหินก็จะ มาเอ้ยลงมาอึ๊บ อึ๊บ เอื้อ เดี๋ยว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  ไปก่อน ยิงยิงยิง เฮ้ย โดดมานี่ เก็บปืน มาถึงนี้ก่อนอุ้ย ปืนหายเลย ปืนเลเซอร์กูหายเลย อ้ว เอาเก็บ missile ตอนไหนวะเนี่ย ค่อยๆยิงนะ โอเคปืนกล อือกระสุน เอ็ม เยี่ยม โอเคแม่งเหลือศูนย์ละ ไม่รู้จะรอดป่ะ อะไรอยู่ข้างใน อุ้ย โอ้โหเอเลี่ยน อันนี้น่าจะเหมือนบอสดาดสามอะ ดาดสาม ถ้าภาคสี่ก็น่าจะดาดสองอะ
I wasn't expecting that.
อุ้ย โหเอเลี่ยนปลาหมึกนี่นะ เอ้ย เอ้ย อุ้ยปืน H H เฮ้ยแดดก่อนแดด เอ้ยเอื้อ เฮ้ย เอ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยอึด เอ้ยอือ โอ้โหเดี๋ยว เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยิงไปเรื่อย อุ้ย อุ้ยอือหือ อือหือ เฮ้ยอือหือไม่ง้างมา เดี๋ยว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  เฮ้ยอือหือ โหยากอันนี้เนี่ย ยากใช้ได้อะ เออไปแล้วแขนไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยกระสุนกระสุน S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  เก็บก่อนเก็บก่อนอือหือ อ้า เอ้ยไปแล้วเหลืออีกหนึ่งเดี๋ยวตรงกลาง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย โหย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อ เหี้ยตาย โอเค continue ใหม่โอ้โห continue ตรงนี้เลยนะ โอเค รอบนี้จะตั้งใจนะ ยากกันนะเนี่ย Demo นะเฮ้ย ยากอยู่นะ อ้าย รีบไปหน่อย ไปเลยดีกว่า ปืนไฟ เนี่ยปืนไฟอย่างเงี้ยแหละมันค้างอยู่กับที่ โอเคเลเซอร์ มา เอือ อาวุธหายเลย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอี้ย ไอ้ข้างบนไม่ยิงมาจัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอื้อ โอเค ครั้งนี้แม่งอยู่สองยัง น่าจะได้อยู่มั้ง อันเมื่อกี้แม่งอยู่ศูนย์อะ มาอีกรอบ อือหือแม่ง เบิ่งตามาเลย โอ้โห แม่งคำราม
I wasn't expecting that.
What the เอ้ย ไป เอ้ย เก็บ นี่ก่อน เอ้ย เอ้ย คือไล่ตาม เอ้ย เก็บก่อน เก็บ เก็บก่อนเนี่ย เก็บ โอ้โห โอเค ไปแล้วแขนหนึ่ง ไปเลยแขนหนึ่ง โอเค เลเซอร์ อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โห แม่งมาเต็ม มาเต็ม มาเต็ม เดี๋ยว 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 ปืน เอื้อ แม่งจะโพอัพซะหน่อย โห แม่งมาเต็มเลยเนี่ย กู เอ้ย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว หลบไม่ได้เยอะ โอ้ย มันไม่มีที่หลบอ่าน เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย อย่า อย่านะมึง อย่า เออ โอ้โห กูอาชนะ ตึงเอาเรื่อง เฮือ เฮือ เยี่ยม Stage complete โอ้โห กว่าจะ ชนะ โอเคนะ ก็นี่น่าจบ demo แค่นี้แหละนะผม ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่า พบกันใหม่นะ คลิปหน้าผม สวัสดีครับผม โอเค ไปละ bye bye นะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม โอเค ไปละ โอเค เจอกันตัวเต็มนะผม